พร้อมพร้อมแล้วค่ะอาจารย์เชิญเลย
ค่ะ ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยลูกขอถวายการสอนพระบาลีขอจงเป็นปัจจัยให้ลูกได้บรรลุมรรคผลนิพพานในวันนี้ด้วยเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ สวัสดีทุกๆท่านนะคะนมัสการหลวงพี่ทุกท่านนะคะ <coughs>
เจริญพร
แล้ว สาธุเจ้าค่ะเราต่อกันตรงเดิมเลยนะคะเมื่อกี้เราบอกวิธีการดูเลขนอกเลขในเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วตอนนี้ประโยคแรกเนี่ยเราก็ดูประโยคแรกก่อนอ่ะประโยคแรกเป็นอย่างนี้ เราก็เห็นแล้วว่าประธานไม่มีเราต้องโยกมา แล้วกิริยาคุมภาคไม่มีก็ต้องโยกมา ตอนนี้กิริยาคุมภาคเนี่ยเราจะโยกตัวไหนแล้วก็ดูตัวนี้ข้างหน้าอ่าตัวนี้เป็นไรเราก็มามองอ่าตัวนี้ก็แยกเป็นสนธิ อันนี้นะอันนี้เป็นสนธิ สนธิก็แยกเป็นสองศัพท์ศัพท์นี้กับศัพท์นี้อันนี้พอศัพท์นี้เป็นอะไรคะเป็นวิกติกตาแสดงว่าตัวที่เป็นกริยาคุมภาคตัวนี้นะคะจะต้องเป็นอะไรคะ หุธาตุใช่ไหมคะแล้วก็ภูธาตุแล้วก็ชนะธาตุแล้วก็อัศธาตุเนี่ยมีสี่ธาตุเนี่ยที่แปลว่าอะไรคะว่ามีว่าเป็น อ่าแล้วก็โยกเอ่อหุธาตุมาคือโหติเพราะตรงนี้เป็นอะไรคะเอกวจนะตรงกริยาก็ต้องเป็นเอกวจนะเหมือนกันเหมือนกับประธานนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยลิงอันนี้ลิงเดียวกันคืออะไรคะนปงแล้วก็ปัทมาวิภัตเหมือนกันแล้วก็เอกวจนะเหมือนกันอันนี้คืออะไรคะตัวเงากับตัวจริง ต้องเหมือนกันสามอย่าง เสร็จแล้วพอเราแยกไอ้ตรงนี้นะคะวิธีเราสองศัพท์เนี่ยดูยังไงมอม้าเนี่ยค่ะเป็นนิคหิตนะคะเราก็ได้แล้วอันนี้เอาออกไปพอเอาออกไปตรงนี้ก็เป็นออ่างอย่างเงี้ยนะคะเป็นเอวะก็เป็นนิบาตนะคะอันนี้เราก็เริ่มแปลจากตรงนี้ก่อนนะคะเริ่มแปลตรงเสสังกับวจนังเราเริ่มจากวจนังประธานใช่ไหมคะอันนี้เป็นนับปรุงใช่ไหมคะแล้วเป็นเอกวจนะเอ่อก็แปลว่าวจนะแปลว่าคำใช่ไหมคะก็แปลว่าอะไรคะ ตัวนี้ก็เป็นปัทมาวิภัตอันว่าอะไรคะอันว่าคำและอันนี้เสสังแปลว่าอะไรคะแปลว่าที่เหลือ อ่านะคะเราก็แปลได้ละอันว่าคำที่เหลือนะคะอ่าเรามาเริ่มเสสังวจนังนะคะวจนังแปลว่าอันว่าคำ เสสังแปลว่าที่เหลือนะคะต่อมาตัวต่อมาตัวนี้ตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นวิกติกตาแปลว่าเป็น นะคะตอนนี้ตัวนี้ค่ะสัทธิสะเนี่ยสัทธิสะแปลว่าเช่นกับนะเห็นไหมคะเช่นกับตรงนี้นะสัทธิสะแปลว่าเช่นกับ แล้วเสร็จแล้วตัวด้วยคำเนี่ย คำนี้คือวัจนังใช่ไหมคะคือวัจนะเนี่ยนะคะและด้วยนี่คืออะไรคะตัตติยา ตับปุริสสมาสนะคะ อันนี้นะเขียนอย่างนี้นะคะ ตติยา แล้วก็ตับปุริสะแล้วก็สมาส อันนี้นะคะด้วยตัวสามเนี่ยนะคะอ่ะแล้วก็เขียนไว้ข้างบนนะคะ อ่าเป็นสมาสท้องตัวนี้นะคะเป็นสมาสท้องนะคะ อ่าแล้วเป็นตติยานะคะ แล้วตัวข้างในเขาอ่ะมีอะไรคะมีไอตัวเนี้ยค่ะเป็นอิมะ เนี่ยอิมะอิมะปัจจัยเป็นอะไรคะ อยู่ในไหนคะตัดทิศชาตาทิ แล้วก็ตัดทิศ นะคะตัวนี้ชาตาทินะคะแล้วก็อยู่ในตัดทิศนะคะเราก็มาทำตรงนี้นะคะพอเราเข้าใจตรงนี้เสร็จตัวด้วยด้วยก็คืออะไรด้วยเมื่อกี้ก็คือตติยาตับปุริสสมาใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะแล้วตัวคำมาจากวัจนะใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้อันมีในก่อนเนี่ยมาจากตัวนี้ค่ะ ปุริมะอันนี้นะคะปุริมะ ปุริมะแปลว่าอันมีในก่อนเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเอวะนั่นเทียวโอเคไหมเราก็เริ่มแปลใหม่ อ่าเสสังวัจนังอันว่าคำที่เหลือปุริเอ่อ ปุริมะสะทิสังนะคะปุริมะสะทิสัง อ่าตัวนี้เป็นเป็นมาจากวิกติกตาแล้วก็เช่นกลับมาจากสัทธิสะใช่ไหมด้วยมาจากตัตติยาตัปปุริสสมาคำมาจากวจนะ อันมีในก่อนมาจากปุริมะ เอวะนั่นเทียวจบแล้วนะคะเราก็ดูกิยาคุมภาคโหติย่อมเป็น นะ อันนี้นะคะโหติ โหติย่อมเป็นเอ่อตัวติคือติวัตมนาอยู่ย่อมจะเอาย่อมตัวเดียวแล้วหูธาตุในความเป็นใช่ไหมคะก็แปลว่าเป็นย่อมเป็น อ่าทีนี้พอประโยคต่อไปเป็นเอ่อเลขนอกเหมือนเดิมใช่ไหมคะแต่ว่าเลขนอกไม่ได้หยุดแค่นี้มีต่อมีต่อตรงนี้ เห็นไหมคะแล้วก็มีต่อตรงนี้จนถึงตรงนี้ค่ะถูกไหม เราก็เริ่มขั้นไว้ตรงนี้เป็นกิยาในระหว่าง อ่าเรารู้ว่าเป็นกิยาในระหว่างดูตรงนี้มันเป็นตวา ตวาปัจจัยแล้วเขาแปลงร่าง แปลงร่างเป็นสวามีตัวเดียวคือทิศวาที่แปลงร่างนะคะมีตัวนี้อันนี้ก็คือทิศธาตุในความเห็นนะคะเนี่ยตัวนี้นะสอเสือนะ ทิศธาตุนะแล้วก็ในความ เห็น อ่าเห็นเนี่ยนะคะเนี่ยเห็นตอนนี้พอเป็นเอ่อตัวตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะเราก็ต้องโยกเราต้องดูตรงนี้ก่อน แล้วก็มองหาก่อนว่าในเนี้ย อ่า มี มีประธานไหมไม่มี อ่าเราก็ดูก่อนตัวแรกที่เราจะแปลคืออะไรปณะเพราะว่าอะไรเป็นนิบาตเลขนอกต้องแปลอะไรก่อนคะเลขนอก เลขนอกต้องแปลนิบาตก่อนนิบาตต้นข้อความแล้วก็กาลสัตตมีอันนี้มีนิบาตแต่ไม่มีกาลสัตตมีใช่ไหมคะเราก็แปล ปณะแปลว่าก็ ปณะก็ก่อนแล้วก็ตามด้วยกาลสัตตมีไม่มีก็แปลพระราชานะเป็นประธานทีนี้พอประธานเนี่ยไม่ให้มา วิธีดูว่าเอาประธานมาอย่างไงเออเราก็ต้องเชื่อมโยงจากเอ่อครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ เอ่ออย่างครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นอมาตย์เห็นไหมคะตรงเนี้ย อมาตย์ใช่ไหมอมาตย์นี่มีหลายคนเนี่ยเตเหล่านั้นใช่ไหมแล้วดูตรงนี้อมัจจะแปลว่าอะไร เป็นเป็นคนเดียวแต่เป็นสระอาปุ๊บก็เป็นพหุวจนะ เห็นไหมตัวนี้เป็นปุงลิงใช่ไหมคะปุงลิงของเขา อ่าตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นอย่างนี้นะคะอมัจจะเป็นปุงลิงใช่ไหมแปลว่าอมาตย์หลายคนก็จะเป็นสระอาเหมือนปุริสา นะคะเป็นอย่างนี้นะคะสระอาก็เป็นทั้งหลายเพราะฉะนั้นเอ่อพออมาตย์พูดแล้วก็ต้องเป็นใครคะก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยพระราชาใช่ไหมอ่าแล้วก็มาต่อตรงนี้เป็นพระราชาพอเข้าใจไหมคะอันนี้เป็นพระราชานะที่เรายกมาแล้วทำไมเป็นพระราชาดูตรงนี้ด้วย กิยาเขาสีเดียวกันเห็นไหม เมื่อกี้สีเดียวกันเห็นไหมคะ สีม่วงอันนี้เป็นประธานนี้เป็นกิยากุมภาคเราใส่สีเดียวกันอันนี้เป็นเอกาวจนะอันนี้ก็ต้องเป็นเอกาวจนะอันนี้ก็เหมือนกันเอ่ออันนี้เป็นสีส้มใช่ไหมราชาเป็นเอกาวจนะใช่ไหมคะดูกิยาอ่าอันนี้เป็นเอกาวจนะ ต้องดูอย่างนี้นะคะพอเราเข้าใจตรงนี้แล้วเราก็จะทำได้เราก็มาดูตัวนี้เป็นกิริยาในระหว่างเราก็ต้องแปลกิริยาในระหว่าง แต่แล้วเราดูข้างหน้าก่อนเอ่อตัวที่เราแปลตัวแรกคือนิบาตใช่ไหมตัวต่อไปคือประธานใช่ไหมคะอ่าอันนี้นิบาตเสร็จแล้วก็ประธานและนี่ตัวนี้เป็นขยายขยายใครคะขยายประธานอ่าเนี่ยตัวตัวตัวนี้ก็คือตัวนี้นะมันเขียนเลยไปนะ อันนี้เอาใหม่ อ่าพอดีมันสลับไปมาบ่อยนะ อ่าแค่นี้นะคะ อ่าตอนนี้เราก็ดูนี่นะคะตัวนี้เป็นเงาตัวนี้เป็นตัวจริงต้องยกตัวจริงมาวิธียกตัวจริงทำยังไงดูว่าเงามันอ่ะเป็นลิงอะไรก็เป็นปุงลิงเงาเป็นปุงลิงเป็นเอกาวจนะแล้วก็เป็นวิภัตติอะไรเป็นปัทมาวิภัตตินะตัวนี้ก็ต้องเหมือนกันคือปัทมาวิภัตติเอกาวจนะแล้วก็เป็นอะไรคะ ตัวเขาเป็นอะไรคะลิงปุงลิง นะคะเป็นลิงเดียวกันเสร็จแล้วตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยต้องเหมือนกันตรงวจนะเดียวกันใช่ไหมคะวจนะเหมือนกันคือเอกวจนะประธานกับกิยาคุมภาคเหมือนกัน ต่อมาเราก็แปลเลยนะคะปณะก็แล้วเสร็จแล้วราชาอันว่าพระราชาอ่ะเราก็ต้องแปลตัวที่เราขั้นไว้ กิยาเนี่ยเราก็แปลแล้วก็ลูกศรมาทางซ้ายมือนะตอนนี้เห็นนะคะเอ่อตัวทิศธาตุเนี่ยเรียกหากรรมเห็นนะคะ เห็นก็ต้องอะไรคะซึ่ง ซึ่งคือกรรมนะคะ ซึ่งนี่คือกรรมเรียกหากรรมนะคะ ซึ่งดูตรงไหนคะ อ่าหายไปไหนแล้ว เดี๋ยวนะคะ อันนี้นะคะ อ่าดูตรงนี้นะ ตัวอังเนี่ยนะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือทุติยาวิภัตติก็เรียกหาซึ่งใช่ไหมคะ หาซึ่งตัวเนี้ยเห็นเห็นอะไร เห็นซึ่ง อันนี้คืออะไรคะนาทีแปลว่าแม่น้ำ อันนี้สอนไปแล้วเนาะ เพราะนั้นก็ซึ่งแม่น้ำนะ เสร็จแล้วเราก็ได้ตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะ เราก็แปลไปก่อน ปณะก็ราชาอันว่าพระราชาทิสวาทรงเห็นแล้ว เมื่อกี้เรายังไม่ได้พูดเลยเนาะ เราพูดแต่ว่าเห็นใช่ไหม เออตะวาตรงนี้ค่ะ มันจะกระดุกกระดิก อันนี้นะคะ เป็นตะวา ตะวาแปลว่าอะไรคะ แปลว่าแล้ว แล้วก็เห็นใช่ไหมคะ แล้วราชาศัพท์แปลว่าทรง ทรงเห็นแล้วนะคะ เนี่ยทิสวา อ่ะ เราก็มาตรงนี้ทรงเห็นแล้วณทิงนะคะ ณทิงเนี่ยเป็นนิคหิตตรงนี้นะ ซึ่งใช่ไหม ซึ่งอะไรคะ ณทีแม่น้ำ ตังนั้นนะคะ เราก็ดูตรงนี้นะคะ ตัง ตังเห็นไหมคะตัวนี้ ตัง อ่ะ ตังนี่เป็นอะไรคะ ตัดศัพท์แปลว่านั้น โอเค ได้ตรงนี้จบแล้วนะคะ ตรงนี้จบหมดแล้ว ตอนนี้พอเราเจอเลขในยังไม่แปล เราก็ไปแปลเลขนอกก่อนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ อ่า ตอนนี้พอตัวเนี้ยเป็นกริยาในระหว่าง ตัวนี้ก็เป็นกริยาคุมภาค อ่า เรารู้ได้ไงกริยาคุมภาคดูตรงจุด full stop อันนี้เป็นกริยาคุมภาค ก็เรียกว่ากริยาใหญ่ กริยาใหญ่ อันนี้เป็นกริยากิจ กริยากิจดูตรงไหน ดูตรงนี้ค่ะ อันตะ อันตะปัจจัย เอาวิพัตน์ออกไปนะ เนี่ย อันตะปัจจัย เป็นกิริยากิจ กิริยากิจเป็นกิริยาเล็ก เรียกว่ากิริยาในระหว่างนะคะ เราต้องแปลกิริยาในระหว่างก็ลูกศรไปอย่างนี้นะคะ ซ้ายมือ อ่ะ เราก็เริ่มแปล อันนี้นะคะที่เราจะแปล อนุสะนะคะ อ่านอย่างนี้นะคะ อนุ อ่า อนุแล้วก็สะลันโตนะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เขาเอ่อเอามาสอน วิธีเอามาสอนก็คือตัวนี้เป็นตัวอะไร ตัวนี้ก็เอาตัวเดียวกันมานะคะ อย่างนี้เรียกว่าพยัญชนะสังโยคนะคะ อย่างนี้นะคะ พยัญชนะสังโยค เอาตัวเดิมแล้วก็ต้องใส่จุดพินทุข้างล่างด้วยตัวเนี้ยนะคะ แล้วตัวนี้จะกลายเป็นตัวสะกด ส่วนตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่จะอ่านศัพท์ใหม่ ไม่อ่านกึ่งเสียงนะคะ ห้ามอ่านนะ ถ้าเป็นพยัญชนะสังโยค ก็อ่านเป็นอะ แล้วก็นุตอย่างนี้นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วสะ แล้วก็ละ สะ แล้วก็ละ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ สะลันนะคะ สะ แล้วก็ลันนะคะ แล้วก็โต อย่างนี้นะคะ แต่แล้วตัวเนี้ยอนุเนี่ยเป็นอุปสรรค พอเป็นอุปสรรคเนี่ย เราก็แปลว่าอะไร อนุแปลว่าน้อย เป็นเมียน้อยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แปลว่าตามใช่ไหมคะ แล้วก็แปลว่าภายหลัง อ่า อันนี้นะคะ อนุ แล้วตัวนี้สระเนี่ย สระก็หมายถึงสติอะค่ะ อ่า ก็แปลว่าระลึกถึง นะระลึกถึงนะคะสระเนี่ยนะคะแล้วตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นอันตะเนี่ยอันตะเอาเอาสระโอออกไปวิภัตออกไปนะคะ อันตะปัจจัยอันตะปัจจัยเป็นอะไรคะเป็นกิยากิจ ก็เรียกว่ากิยาเล็กใช่ไหมคะกิยาในระหว่างตอนนี้อันตะปัจจัยกับมานะปัจจัยเนี่ยนะมานะ อ่าอ่าเอาเดี๋ยวนะมันเลื่อน อันตะอ่าแปลว่าเมื่อ แปลว่าอยู่นะคะแล้วก็เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะคะเสร็จแล้วตอนนี้มานะก็แปลแบบเดียวกันคือแปลว่าอยู่กับแปลว่าเมื่อแต่ในนี้ที่นี้เป็นอันตะนะเราก็มาแปลเลยค่ะ เอ่อทรงนี่เป็นราชาศัพท์ตามมาจากไหนคะตามมาจากเป็นคำว่าอนุ อนุแปลว่าตามแปลว่าภายหลังแปลว่าน้อยนะคะระลึกถึงมาจากว่าสระนะคะสระธาตุนะเป็นสติอะค่ะระลึกถึงเอ่ออันตะอยู่ตรงนี้นะคะอันตะปัจจัยแปลว่าอะไรคะแปลว่าอยู่นะคะต่อมาตัวนี้มีนิคหิตเห็นไหมคะธรรมานุสติงเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยธรรมานุสติแล้วก็ธรรมดามันเขียนอย่างนี้ฮะสติแล้วก็เติมนิคหิตลงไปก็เป็นซึ่งซึ่งอะไรคะพูดทับศัพท์เลยธรรมานุสติ ซึ่งธรรมานุสติแล้วก็อิติว่า อันนี้เรามาดูตัว ตัว ตรงนี้นะคะเห็นตรงนี้ไหมคะ อ่ะแล้วก็แปลมาอย่างนี้แปลมาลูกศรแบบนี้นะคะ เออแล้วก็แปลตัวนี้เนี่ยนะคะแล้วก็แปลตัวนี้อ่ะแล้วก็แปลอันตะอย่างเงี้ยเมื่อกี้ที่แปลให้ฟังนะคะตัวราชาศัพท์เนี่ยค่ะถ้าเขาเราลืมเขียนก็ไม่เป็นไรนะทรง เนี่ยทรงแล้วอะไรคะตาม ทรงตามและนี่อะไรคะระลึกถึง ระลึกถึงแล้วก็อันตะ อยู่ทรงตามระลึกถึงอยู่แล้วก็ตรงนี้อะไรซึ่ง ซึ่งอะไรคะธรรมานุสติแล้วตรงนี้อะไรคะอิติ อิติว่าแล้วก็เอาตัวเนี้ยมาเปิดเลยอ่ะเปิดเปิดอิติว่าเปิดตรงไหนคะเปิดตรงเนี้ย เนี่ยเอามาเปิดตรงนี้เลยนะอย่างเงี้ย โอเคไหมคะพอเสร็จแล้วตัวเนี้ยเออเรียกว่าเลขใน พอเลขในปุ๊บเราก็ต้องหาว่าอารัปณะมีไหมอย่างเงี้ยแต่นี้เราก็ไม่มี พอไม่มีอารัปณะก็ผ่านไม่มีนิบาตก็ผ่าน พอไม่มีกาลสัตมีก็ผ่านแล้วก็เหลือประธานประธานแล้วก็มาดูตรงสระโอ เห็นไหมสระโอเป็นประธานใช่ไหมพอเป็นประธานเนี่ยเราก็ใส่อันนี้เป็นอะไรคะปุงลิงแล้วก็เป็นหนึ่งก็คือประธานใช่ไหมปัทมาวิภัตแล้วก็เป็นเอกาวจนะ อ่าแล้วตอนนี้ตัวนี้เป็นอะไรกันคะเป็นสนธิกัน สนธิกันแล้วก็แยกเป็นสองศัพท์ธัมโมกับอิตินะพอเราแยกธัมโมอันหนึ่งแล้วก็อิติอันหนึ่งเพราะเราติตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นอิติเพราะตรงนี้เป็นสระโอ นะแล้วตรงนี้ก็เป็นธัมโมเหมือนเดิม นะอ่ะก็บอกว่าอันนี้แปลว่าอะไรคะอันว่าธรรม เราจะเขียนว่าอันว่าพระธรรมก็ได้แล้วแต่เรา จะมีเติมพระหรือไม่ไม่มีก็ไม่ผิด เสร็จแล้วตัวนี้อะค่ะภควตามาจากภควันตุ อันนี้นะคะเออแปลว่าอะไรพระผู้มีพระภาคเจ้าจ้ะ อ่านะคะแต่อันนี้เป็นอะไรคะเป็นอัน เป็นอะไรคะตัตติยาใช่ไหมคะก็คืออนาภิกตา อันนี้ก็คืออะไรคะตัตติยาวิภัตติ ตัตติยาวิภัตตินะคะตัวนี้เสร็จแล้วตัวนี้เป็นตัตติยาวิภัตติแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเขาจะมีคำว่าอันอันอะไรคะ อันพระผู้มีพระภาคเจ้านะคะแล้วสวากขาโตเราสวดมนต์ทุกวันเลย อ่าทำไมคะตัวนี้เข้าใจป่ะ อันนี้ตัวเนี้ยเป็นตัวพิเศษนะสวากขาโตตัวนี้ต้องมีจุดพินทุตัวแรกนะให้รู้ว่าเนี่ยเป็นหนึ่งคำตัวเนี้ยหมายถึงว่าให้รู้ว่าเนี่ยเป็นบทหนึ่งคำแล้วตอนนี้พอพอเราได้อย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่า พูดแปลไปเลยนะคะตรงเนี้ยมันมันง่ายอะค่ะนะคะเอาเราเริ่มแปลนะคะ อ่าตรง เอ่ออิตรงนี้นะคะซึ่งธรรมานุสติว่าธัมโมอันว่าอันว่ามาจากปัทมาวิภัตติ เอ่อธัมโมก็พระธรรมหรือธรรมเฉยๆก็ได้ภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าสวากขาโตเรารู้อยู่แล้วนะตัดไว้ดีแล้วอ่ะอ่าแล้วตัวนี้มันตะปัจจัยนะคะแปลว่าแล้วนะตัดไว้ดีแล้วเอามาดูตรงนี้นะคะ เอามาดูอันนี้นะคะอ่าตัวนี้มาจากสุนะคะอ่าสุสุตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นบทหน้านะอุปสรรคอาก็เป็นบทหน้าสองตัวนี้เป็นบทหน้านะคะสุกับอาเนี่ย สุกับอาเนี่ยเป็นบทหน้าบทหน้าเป็นอุปสรรคถูกไหมคะแล้วเนี่ยขาเนี่ยขอไข่สระอาเนี่ยขาธาตุนะแล้วก็ตะปัจจัย พอเราลงตะปัจจัยปุ๊บตะปัจจัยตรงนี้เรียกหากรรม เป็นสักกรรมธาตุ นะ สักกรรมธาตุอ่ามีมอม้าสองตัวนะ สักกรรมธาตุอ่าเรียกอะไรคะ เป็นธาตุที่เรียกหากรรม ธาตุนี้เรียกหากรรมใช่ไหมคะพอเรียกหากรรมตัวเขาก็เลยเป็นอะไรคะกรรมวาจก พอเข้าใจไหมคะแล้วตอนนี้ตัวเนี้ยตอนแรกมันเป็นสระอุใช่ไหมสอเสือสระอุแม่แบบอุเนี่ยก็แปลงเป็นโอมันก็กลายเป็นโสใช่ไหมคะแล้วก็แปลงเอ่อสระโอเป็นวะนะคะวะแหวนเนี่ยก็เป็นเนี่ยสวะเนี่ยก็กลายเป็นตัวนี้ เนี่ยอันนี้เป็นสุใช่ไหมอันนี้เป็นโสใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นสวะแล้วตรงนี้ก็ใส่จุดข้างหน้าไว้เนี่ยเฉพาะศัพท์ตัวนี้นะต้องใส่จุดข้างหน้าพินทุแล้วก็กลายเป็นอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วตอนนี้ก็ดูตรงนี้ก็เป็นขอไข่ใช่ไหมคะกับสระอาตรงเนี้ยพอเป็นขอไข่เนี่ยเออแล้วเขาก็เออให้ลบเสียมาอยู่ตรงนี้แทนนะ ตัวตัวตัวสระอาเนี่ยไอ้ขอไข่สระอามาอยู่ตรงนี้แทนนะคะไม่ได้ลบนะ อ่าอันนี้มาอยู่ตรงนี้ปุ๊บพอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บไอ้ตรงนี้เห็นไหมคะ อ่าตัวไอ้เนี้ยมันอยู่วรรคที่สองใช่ไหมคะพยัญชนะวรรคอะมันอยู่วรรคที่สอง ก็ ก มันอยู่อันที่หนึ่งใช่ไหมคะหนึ่งอะค่ะ หนึ่งซ้อนหนึ่งได้หนึ่งซ้อนสองได้แต่สองตรงเนี้ยต้องซ้อนตัวที่หนึ่งตรงอยู่ข้างหน้าตัวนี้เป็นสองใช่ไหมคะตัวเนี้ยขอไข่ซ้อนตัวหนึ่งก็คือกอไก่ เพราะฉะนั้นนี่คือพยัญชนะสังโยคนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการตัวเนี้ยเอามาซ้อนยังไงก็มาดูจากตัวนี้เป็นหลักตัวนี้คือ สอง หนึ่งซ้อนสองได้หนึ่งซ้อนหนึ่งได้นะคะแต่ว่าสองซ้อนสองไม่ได้นะโอเคไหมเสร็จแล้วตอนนี้ต่อเต่าเนี่ยค่ะก็เป็นอะไรคะเป็นปะปัจจัยก็เลยกลายเป็นกรรมวาจกนะโอเคไหมเราก็มาดูตรงนี้ต่อนะคะเมื่อกี้แปลว่าตัดไว้ดีแล้วนะที่เราเวลาเราสวดมนต์สวากขาโตตัดไว้ดีแล้วแล้วก็อิติดังนี้เป็นต้นแล้วเห็นตรงนี้ไหมคะอิติ อ่าอิติ อิติอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะคะเป็นเลขไหนอิติอยู่นี่อิติดังนี้เป็นต้นเสร็จตรงด้านนี้ค่ะ ด้านนี้เราเหลือตัวเดียวจำได้ไหม เราก็ต้องมาแปล ตอนนี้พอเป็นต้นเนี่ยเอ่ออิติดังนี้ทำไมมีเป็นต้นเพราะว่าพระธรรมตรงนี้ค่ะ เอ่อธรรมโมเนี่ยพระธรรมมีอย่างเดียวไหมไม่เยอะแยะเลย แต่ว่าที่ที่เอามาตัดตรงเนี้ยเอ่อยกตัวอย่างก็คือดังนี้เป็นต้น ก็แปลว่าคำว่าเป็นต้นนี้แปลว่ายังมีอีกนะคะเพราะพระธรรมมีเยอะมากใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็มาดูตรงนี้ต่อนะคะพอว่าอิติดังนี้เป็นต้น เราเหลือตรงด้านนอกตรงนี้ใช่ไหมจำได้ไหมคะเหลือตัวนี้พอเราเหลือตัวนี้ตัวนี้เราก็มาแปลตัวนี้เป็นปะใช่ไหมคะปะบทหน้าใช่ไหมคะและเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ยเห็นไหมอ่าเนี่ยขันธธาตุใช่ไหมเนี่ยขอไข่นอนหนูทอทหารเนี่ยขันธธาตุอ่านะเสร็จแล้วตัวเนี้ยเอ่อเราก็ต้องทำไมคะเอากอไก่มาซ้อนเพราะอะไรตรงนี้เป็นสองตรงนี้ต้องเป็นหนึ่งใช่ไหมพยัญชนะสังโยคก็เลยเอามาซ้อนอย่างนี้วิธีซ้อนก็คือดูตัวนี้เป็นหลักนะนะแล้วก็เลยเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งตัว แล้วตรงนี้เป็นอาปัจจัยนะอาปัจจัยอยู่ในไหนคะในกัตตุวาจก แล้วก็ตอนนี้ตัวนี้เป็นสระอีนะคะตัวเนี้ยอ่าสระอีคืออะไรอีอีอชัตนีนะคะพออีอชัตนีปุ๊บเขาก็รัดสะเป็นทีก่อนใช่ไหมรัดสะอีให้เป็นอีก็เป็นทอทหารสระอีเนี่ยเพราะอะไรคะรัดสะอีให้เป็นอีนะตรงนี้มันเป็นทอทหารนี่ก็เป็นทอทหาร มันก็เลยเป็นทอทหารสระอีโอเคไหมอันนี้เราก็จะเข้าใจแล้วตรงนี้เป็นอะไรคะอะในกัตตุวาจกตรงนี้ก็เลยเป็นกัตตุวาจก อย่างนี้นะคะไปกิยาตัวนี้ก็เลยเป็นกัตตุวาจก แล้วก็ต่อมาเราก็มาแปลตัวนี้ก่อนนะคะ อ่าเมื่อกี้นี้ถึงเลยนะปักขันธินะคะปักแล้วก็ขันธินะ ก็แปลว่าอันนี้เป็นราชาศัพท์เสด็จแปลว่าเขาแปลว่าแล่นไปนะแล่นไปแล้วตัวแล้วเนี่ยมาจากอะไรคะมาจากอีอชัตนี อีอชตนีแปลว่าอะไรคะแปลว่าแล้วแต่ตัวขันธะเนี่ยขันธะธาตุเนี่ยแปลว่าอะไรคะแล่นไป นะคะแล้วตัวเสด็จเป็นอะไรคะราชาศัพท์เสด็จแล่นไปแล้วนะ อันนี้นะคะเสด็จแล่นไปแล้วก็จบประโยคนี้ตอนนี้ประโยคต่อมาเป็นอะไรคะเป็นเลขนอก เห็นไหมคะเลขนอกเลขนอกแล้วก็จากตรงนี้ไปเลยถูกไหมคะเสร็จแล้วเราก็มาดูตรงนี้ว่าอ่าเลขนอกถึงตรงนี้ยังไม่จบ อ่าแล้วตอนนี้มันมีเลขไหนเลขในแล้วก็เลขนอกอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแปลอย่างนี้ไปไปไปถึงตรงนี้แล้วก็ถึงตรงนี้ถูกไหมคะเพราะว่าตรงนี้เป็นเลขไหนอ่าเราก็แปลจาก เลขนอกเนี่ยเลขนอกเออเราก็เริ่มจากนิบาตต้นข้อความกาลสัตตมีแล้วก็ประธานแล้วก็ บทขยายประธานแล้วก็กริยาในระหว่างบทขยายกริยาในระหว่างกริยาคุมภาคบทขยายกริยาคุมภาคอย่างนี้นะคะวิธีแปลเลขเลขนอก อ่าเราก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วเห็นตรงนี้ไหมคะ ในเลขนอกอ่ะ มันทำไมคะ อ่ามันมีไอ้นี่มันมีกริยาคุมภาคเห็นไหมคะกริยาคุมภาคแต่ทำไมคะไม่มีประธาน พอไม่มีประธานเราก็ต้องโยกมา อันนี้พอเราโยกมาเราดูปุจฉีแล้วรู้เลยเป็นราชานะอันเนี้ย เพราะว่าครั้งที่แล้วก็เป็นแบบนี้ไงอ่าเมื่อกี้ก็มีเนี่ยอ่าราชาใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วตัวเมื่อกี้เนี่ยเอ่อของที่เราสอนไปแล้วครั้งที่แล้วอะค่ะ อ่า เราก็มาดู อันนี้นะครั้งที่แล้วถูกแล้วอันนี้ อ่าเราเห็นราชาไหมคะราชาราชาก็ปุจฉิ อ่าพระราชาก็ตัดถามอย่างเงี้ยนะคะเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ดูอันเดิมเนี่ยราชาใช่ไหมคะราชาเสร็จแล้วก็อะไรคะปุจฉิเนี่ยราชาแล้วก็ปุจฉิอย่างเงี้ยนะตัดถาม เหมือนเดิมแล้วก็ทำแบบเดิมอันนี้เราก็เออโยกอะไรคะโยกราชาเพราะว่าเขาให้ปุจฉิมา ใช่ไหมคะก็ใส่สีเดียวกันไปเลย สีเดียวกันเสร็จปุจฉิเป็นเอกพจน์ใช่ไหมเอกวจนะ อ่าอันนี้ราชาก็เป็นเอกวจนะตามเดิม แต่นี้เราก็มาแปลตรงราชานะคะอ่าเราก็แปล ราชาอันว่าพระราชา แล้วนี่กิริยาในระหว่างอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็เอากิริยาในระหว่างแปลดูดูตรงนี้อะตวาปัจจัยเป็นอะไรคะตูนาทิ ตูนาทิปัจจัยนะคะเป็นอดีตการใช่ไหมคะเอ่อแล้วก็แปลว่าอะไรคะแปลว่าแล้ว ถูกไหมคะเนี่ยตวาเนี่ยแปลว่าแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็มาแปลตัวเนี้ย ปรากฏว่าตัวเนี้ยมันเหมือนครั้งที่แล้วก็คือครั้งที่แล้วมันก็เออมันก็แปลว่าเออเสด็จข้ามแล้วแต่อันนี้มันคนละตัวกันแต่แต่คำแปลเหมือนกันนะเสด็จข้ามแล้วเพราะฉะนั้นเวลามีศัพท์กริยาตัวเดิมมาเนี่ยพูดซ้ำนะคะอุ๊ยอันนี้มันเลื่อน อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็หากันอีกที อ่านี้ อ่านี่นะอันนี้พอเป็นกริยาตัวเดิมใช่ไหมคะกริยาตัวเดิมเนี่ยแทนที่เราจะแปลตัวนี้นะคะเราก็ต้องมีคำว่าครั้น ถ้าเราจะแปลกริยาตัวเดิมเนี่ยต้องมีครั้นมาอยู่ เอ่อข้างหน้านะคะ ศัพท์ที่แปลมาแล้วนะอันนี้ครั้นนะคะครั้นเนี่ยมาเติมข้างหน้าแต่เสด็จนี่เป็นอะไรคะราชาศัพท์แล้วตัวก้าวล่วงเนี่ยแล้วตะวาเนี่ยแปลว่าแล้วก้าวล่วงกับข้ามข้ามขึ้นนะเหมือนกันนะคะ ตัวเดียวกันอ่าแปลได้ทั้งสองอย่างแปลว่าข้ามแล้วหรือว่าข้ามขึ้น นะคะแล้วตัวนี้แล้วเนี่ยตะวาปัจจัย คั้นมาจากไหนคะมาจากว่าศัพท์ตัวนี้ได้มีการกล่าวมาแล้วกริยาตัวนี้มีการกล่าวมาแล้วครั้งหนึ่งจะต้องครั้งที่สองจะใช้คำว่าครั้นแล้วก็ครั้นเสด็จก้าวล่วงแล้วนะก็ข้ามขึ้นแล้วอันนี้นะคะไปดูของเก่าอ่าเสด็จข้ามขึ้นแล้วตัวเนี้ย เออก็คือข้ามขึ้นกับก้าวล่วงเหมือนกันนะคะ โอเคนะเราก็ใส่คำว่าครั้นนะคะแล้วตอนนี้นาทิงซึ่งแม่น้ำเอ่อก้าวหรือข้ามเนี่ยเอ่อเรียกหาอะไรคะเรียกหากรรมซึ่งนะ อ่านี่นะคะ อ่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเอ่อเขาบอกว่าก้าวล่วงใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวนี้แล้วใช่ไหมตะวาอันนี้ก้าวเนี่ยคำว่าก้าวเนี่ยก็คือหาซึ่งซึ่งเป็นกรรม ซึ่งอะไรคะแม่น้ำแล้วตัวนี้ปิเนี่ยแปลว่าอะไรคะแปลว่าแหมแล้วนี่ตังแปลว่าอะไรคะแปลว่านั้นนะแล้วตอนนี้ตัวเนี้ยเอ่อตัวตังเนี่ยเฉพาะตังไม่ใช่ปินะตัวตังเนี่ยมันก็ขยายตัวนี้ค่ะ ขยายนาทีตอนนี้อันนี้เป็นอะไรคะเป็นทุติยาไอตัวเนี้ยเงามันก็ต้องเป็นทุติยาเหมือนกันก็ต้องเป็นสองเหมือนกันแต่มันแปลว่านั้นก็แปลว่าแม้นั้นนะคะโอเคนะ ไม่ต้องแปลอายตานิบาตตรงวิเศษณะนะคะไม่ต้องแปล ต้องแปลตัวตัวชื่อเขาเลยคำแปลเขาว่านั้น อ่านาทีนาทิงนะคะซึ่งแม่น้ำใช่ไหมคะ
อาจารย์คะภาพเอ่อ
ค่ะ
ไม่มีค่ะอาจารย์ตัวหนังสือไม่มี
อ๋อเดี๋ยวขยับก่อนอ่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ มันหมดเวลาป่ะ หรือไงเอาออกไปก่อน
ออกก่อนไหมคะอาจารย์ค่ะ
เออมันหมดเวลาแน่เลย